ต่างๆเยอะ
นี่ของเราไหน bye bye กล้องหน่อย
3 ทุ่ม
3 ทุ่มนะคะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมไปกับอดออมนะคะ วันนี้นะคะออมก็จะพาทุกคนมาดูว่า One Day with อดออม หรือว่า One Day with ตัวแทนประกันเนี่ยใน 1 วันนะคะ ตัวแทนประกันแบบอดออมทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะออมก็เริ่มที่แรกอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ มีนัดมามอบกรมธรรม์ให้กับลูกค้านะคะ แล้วไปดูกันต่อค่ะว่ากรมธรรม์ของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะออมก็ถึงที่คาเฟ่นะคะที่นัดกับลูกค้าแล้วค่ะ วันนี้ก็มามอบกรมธรรม์ให้ลูกค้านะคะ1ท่านจะทำไปเลย2เล่มนะคะ เป็นกรมธรรม์สุขภาพกับประกันชีวิตนะคะ และนอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมค่ะ นี่นะคะ เวลาเจอลูกค้าเนี่ยก็ต้องมีขนมมาให้ตลอดนะคะ เพราะว่าเจอหน้าเรานะคะ ก็ต้องได้กินของอร่อยใช่ไหมล่ะคะงั้นเดี๋ยวขอข้ามถนนแป๊บนึงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านคาเฟ่นะคะที่นัดกับลูกค้าแล้ว อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเดี๋ยวต้องไลน์ไปบอกลูกค้าก่อนนะคะว่าอดออมถึงแล้วพี่เซียค่ะทำงานอะไรอยู่
พนักงานบริษัทค่ะพนักงานบริษัทเอกชน
แล้วทำไมพี่เซียถึงแบบว่าอยากทำประกัน
ก็คือจริงๆแล้วมันมาเริ่มมาจากที่เดิมทีเคยมีประกันอยู่แล้วที่ครอบครัวเคยทำให้แต่พอเรา มาทำงานเองแบบเต็มตัวหลังจากนั้นเราก็ต้องส่งเองถูกไหมคะปรากฏว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้เคลมสักทีเพราะว่าเราก็ใช้แบบประกันสังคมอะไรอย่างนี้ไป
อืม อืม
ก็เลยปล่อยขาดไป ขาดไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะก็คือผ่าตัด
เป็นเรื่องเลยนะคะ
เออผ่าตัดใหญ่แล้วหลังจากนั้นเลยรู้สึกว่า
แน่
มันก็ต้องมีแล้วก็เลยเลือกที่จะมาทำค่ะ
นี่และทำไมถึงแบบว่ามาทำประกันกับน้องอดออม
เอาจริงๆน้องที่มหาลัยใช่ไหมคะแต่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ แต่คือเพื่อนอะแนะนำมาบอกว่าเนี่ยมีน้องที่เป็นตัวแทนแบบเหมือนจะได้รับรางวัลต่างๆเยอะเออก็เลยแอบไปส่องในไอจี
นี่ เขินเลย
แล้วก็แบบ search ว่าแบบเอยถ้าเป็นตัวแทนแบบเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็คือเป็นแบบเหมือนระดับใช่ไหมแล้วเหมือนจะได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่าก็เลยคิดว่าเอยน่าจะแบบน่าเชื่อถือระดับหนึ่งก็เลยอ่ะติดต่อไปแล้วก็แนะนำดีมากๆก็เลยโอเคไม่ได้ติดต่อคนอื่นเลยค่ะคือแบบพอบอกแค่นี้เองก็คือเอาเลย
อืม โอ้ ขอบคุณนะคะนี่นะคะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเหมือนกันนะคะตื่นเต้นนะคะมาเรามาดูนั้นเรามาดูเล่มกรมธรรม์ดีกว่ากัน เรียบร้อยแล้วนะคะนี่บ๊ายบายเดี๋ยวไปที่ต่อไปกันนะคะ ส่งลูกค้าที่รถมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปที่ถัดไปกันนะคะจากดอนเมืองนะคะเราจะย้ายไปที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะเราจะไปเจอกับพี่ๆนะคะที่เป็นตัวแทนประกันเหมือนกันนะคะเราจะไปทบทวนแล้วก็เรียนแบบประกันแบบใหม่เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเซ็นทรัลเวสต์ฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และร้านที่เรานัดกับพี่ๆนะคะ เพื่อมาติวหนังสือนะคะ หรือว่าติวแบบประกันใหม่ๆก็คือ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆของเรา เห็นไหมคะทุกคน เราจะเป็นตัวแทนอย่างเดียวแล้วเราไม่ติวหนังสือไม่ได้ นี่ค่ะ นี่คือสังคมของพี่เรานะคะ มีแต่คนที่น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
ชื่อนิ้งนะคะอยู่ The Great ค่ะ
นี่
ชื่อมีนครับ
นี่ค่ะพี่มีนนะคะ เคยทำอะไรมาก่อนคะพี่นิ้ง
เคยทำหลายอย่างเลยค่ะก็เป็นครูสอนพิเศษทำ marketing นะคะแล้วก็ไปเปิดร้านอาหารด้วยตอนนี้ก็มี pet shop ด้วย
เป็นพนักงานประจำค่ะ ทำงานบริษัท ที่มี ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ
ไอ้ยะแต่ว่าตอนนี้ก็คือทำงาน AA เต็มเวลาเลยนะคะ
ใช่
นี่ค่ะทำแล้วก็จะสวยหน้าสดใสแบบนี้เลยนะคะ
อยากชวนทุกคนมาทำนะคะ
เป็นสถาปนิกนะครับ
นี่สถาปนิก at ธรรมศาสตร์ University นะคะไปเรียนก่อนนะคะทุกคน บาย กำลังจะ recruit น้องสาวสุดที่รักค่ะ หวังว่าน้องคนนี้นะคะ จะมาเป็นพลังสำคัญของทีมออม แล้วก็จะเติบโตจับมือไปพร้อมกันนะคะ ว่าน้องกับพี่ชายนะคะ จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะคะ อันไหน bye bye กล้องหน่อย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ One Day with อดออมนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา
สามทุ่ม
3 ทุ่มนะคะ
เก้านาที
9 นาทีเลขสวยด้วยนะคะ ก็อย่างแรกต้องขอบคุณพี่สาวนะคะ คนสวย
ยินดีค่ะ
ที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ คอยเป็น supporter ตลอด อยากจะบอกว่าพี่นิงนะคะ อยู่คนละหน่วยกัน แต่เราก็เป็นพี่สาวน้องสาวที่รักกัน แล้วก็แบบมันก็จะมีความแบบดีๆอย่างเงี้ยในแบบว่าอาชีพเราเนาะพี่นิ้งเนาะแบบแล้วก็สุดท้ายอยากจะฝากว่าตอนนี้นะคะอดออมกำลังจะสร้างทีมเนาะแล้วก็แบบอยากจะตามหาคนที่มีความฝันเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ ก็นัดกันคุยกันได้เนาะทุกอาทิตย์นะคะ เราก็จะมีคุยกันเป็นประชุมหน่วยประชุมทีมด้วยเป็นแบบ feel coffee talk อย่างงี้ใครสนใจนะคะ ก็ทักมาคุยกันได้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
อยากบอกว่าทุกคนนะคะถ้าสนใจนะอยู่กับอดออมเนี่ยสนุกแน่นอนแล้วก็ได้เพื่อนดีๆได้ตัวแทนดีๆได้น้องที่น่ารักแบบเนี้ยไปอยู่ด้วยใครจะไม่อยากอยู่ล่ะ
ที่สุดที่สุดเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับ family เราด้วยนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
ออมไปกับบทออม และ One Day with อดออมก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
อยู่กับอดออมสนุกแน่นอน
ย เย้